พบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมอืม เอาละดูสิ ดูสิ <laughs> กระเป๋ไม่กลัวดิที่ กลัววัว มา เร็ว นี่อันนี้ส่องอะไรเข้าคอกเลยมาดีๆมา มาเร็ว <laughs> ไปสู้ไปสู้ กระเป๋สู้ กระเป๋สู้ กระเป๋น้องน้องไม่กลัวใช่ไหม ฮะ ไปไป กระเป๋น้องไม่กลัวใช่ไหม หืม ฮะ กระเป๋น้องไม่กลัวใช่ไหม ฮะ ฮะเออเอาเล่นกันแต่เอาอืม เออเอาเล่นกันเออ เออเอาอืม <laughs> อืมเอาเอา โดปีโดมาช่วยครับปีโดมาช่วย ปีโดมาช่วย อืม ไปลงไปวิ่งเล่นกับปีโดไป สักรอบไป ไปเร็วไปลงไปไป ไปเร็วไป เดินเร็ว เดินสิไม่มีอะไรเร็วเร็วเร็วไปนุ่นโดไปแล้วนุ่นไป ไปเออ อย่าเล่นน้ำอย่างเดียวอย่างอื่นได้หมดมา เออ ป่าเขาครับ แต่หมู่วันตู้กักบริเวณไม่ได้ไม่เอานะดีๆไม่เอานะคำเดียวรู้เรื่องอ่าอย่าลงไป อ่า อย่าลงไปคำเดียวรู้เรื่อง อืม อืม คำเดียวรู้เรื่องนะ มาไป บรรยากาศนะครับแดดร่มลมตกนะครับป่าดีๆมาเดินเล่นหลามเหมือนเดิมครับไอ้ก็ป้อนไกลนะครับก็ตุกกักบริเวณมาตั้งวันละ ก็สงสารก็ครับ แต่ไม่กักไม่ได้กับป้มรถเยอะก็อย่างที่บอกครับช่วงนี้ มีป่าก็มาป้อนไกลนะครับก่อนกินกุ้งกินข้าว อืม อืม ครับผม บรรยากาศดีสวยงามมากๆเลย ไปเดินดีๆอืม นี่ครับบรรยากาศสวย วิวทิวทัศน์สวยงามมากครับผม อืม อืม เสีย อืมเสียนู่นครับอยู่แต่แต่นั้นแหละเสียทิ้นเขากับเตี้ยนี้ อืม อืม ถึงนู่นบ้านเด็กก็ครับนั่น บ้านเด็กก็ อันนั้นกก มีกกม่วงตรงนั้นแล้วก็เขาก็มาปลูกผักปลูกไรตรงนี้นะครับผม อ่าครับผมลูกเสียโดไม่รู้อยู่หลังไหนแต่ว่าแต่อยู่แต่แต่นั้นแหละ อืม ไปน้องไป นี่เดินมานี่มา อืม เบหน่อย อืมลอง ลองห้ามาต้น มันเสียโดก็ไม่อยากเล่นครับกับน้อง ก็อยากเล่นแต่กับ ตัวเก้าครับอย่างเดียว กับน้องก็เล่นได้แป๊บๆกับแล้วก็นี่ น้อง ขึ้นมานี่มาเร็วมาดีดี มา มาเร็วมา เร็ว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 มาเร็วมา มาเร็วมา มาเร็ว อ้าปากก่อนอ้าปากก่อน อ้าปากไหนดูดิ อ้าปากอ้าปากก่อน ไปไปเดิน มาเร็วมา ดีดี ลุกเร็ว เออคำเดียวรู้เรื่อง ลุงเดียวฝึก ฝึกเขานิดกับผมจงเสียงดังนิดนะครับต่อเขาอย่างเด็กเขาดื้อครับ จงให้เขากลัวก่อนแหละครับ มาดีดีมานี่มา ดีดี เดินลงมานี่มาเร็วมา เร็วนี่อยู่นี่มาเร็วมามามา เออเออมามามา นี่นะครับตรงแบบนี้ เสียงดังๆนิดกับแมนไม่ได้ ดีดีเขาไม่กลัวแน่แน่แน่เละพังหมดพังหมด มานี่มาเร็วมามา เร็วเร็วเร็วมานี่มาเร็ว ดีดี ขาดหมดมาเลยเร็วเดิน เออออกกำลังกาย โดก็ไม่ค่อยเล่นกับผมเขาจะไม่ค่อยเล่น กับน้องนะครับ เนี่ยเขาจะประมาณนี้เสียโด กับน้องกับหนุ่งไม่ค่อยเล่นครับ อืม ไปแล้วครับวิ่งมาเล่นกับน้องแป๊บ นี่แล้วลาว โอ้ยไม่ได้เรื่องเสียโด ช่วงนี้ลอยกับลอยลอยไปหาเด็กก็ หาลูกก็จงใจลูก น่าเกิดแล้วจงใจกับผมตัวไล่วันแล้วนี่ คือยังไม่เกิดที่ ไม่เกิดที่ก็คือมือเมียทองอยู่ครับ ไม่เอาน้องไปไปเดินมาเร็วมา เร็วเร็วมามามา มาเร็วมา ดู มาเร็วมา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  โอ้ครับนี่สวยเกินครับ อืม โอ้ยพระอาทิตย์สวยมากๆครับผม โอ้สุดยอดเลย มุมนี้สวยจังพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ อืม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนี่ก็จะหกโมงแล้วมั้ง ครับผม ก็นี้ก็จะพยายามให้เขาอยู่หน้าถนนแล้วก็รถมาก็จะเรียกก็ลองดูครับผมมาดีๆยึดรถมาเออ นั่งก่อนเร็ว โอเค เอาลุกเดินไป เร็วเอาให้เสร็จเร็ว เร็ว เขาคันไอเสื้อ ยึดรถมาเร็วดีๆอย่าขึ้นไปอย่า เนี่ยครับยังไม่รู้เรื่อง ต้องหัดก็ไปเรื่อยๆครับ ไปเดิน <laughs> มีเด็ก มีเด็กแอบแอบมอง อืม อืม มีเด็กแอบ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 ซองอยู่ครับ <laughs> มีเด็กแอบซอง มีเด็กแอบซองอยู่ดูดูนู่นนู่น เห็นไหมครับ <laughs> อยากมาเต็มทีเลยครับ เอ้ยเด็กแอบซองเด็กแอบซอง <laughs> โอ้ยเดินโอ้ยรอดไปรอดมาเลยครับแต่แม่ก็ไม่ให้มา ไม่ไหวครับว่าวุ่นเกิน <laughs> เด็กแอบซองเด็กแอบซอง <laughs> ไปดีๆเดิน มาเร็ว ดีๆมันรู้เรื่องครับจังหวะมันจะดื้ออย่างดื้อนิดๆก็กับผมแต่บอกว่าเดินก็คือเดิน ยึด เรียกมาทันทีครับ แต่เด็กแอบซองนู้นคือเรียกเลยก็ไม่ยึดกับผมไม่ไหว โอ้กับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมแล้วก็ป้านางทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับ อ่ากับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม อ่าแล้วก็ติดตามเพจให้ลุงเดียด้วยนะครับเจอกับทีมหลังบ้านน้ององอิงแล้วก็ป้านางกับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผม นู่นมีเด็กแอบซองเด็กแอบซองครับเด็กแอบเด็กแอบซองเด็กแอบซองโอ้ยว้าวุ่นจังเลย เด็กแอบซอง อ่ากับผมสำหรับกินนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมันจะมืดแล้วเดี๋ยวให้ดีๆกินข้าวกับผม สวัสดีครับผม